สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนเพื่อนทั้งหลาย เพื่อนยูทูบ เพื่อนเลี้ยว ปลูกผัก หดผักจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ทำการปลูกผักไปแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาปลูกแล้ว แล้วเฮาก็สิทำการหด มื้อนี้มาจ้ะ มาปลูกผักกาดน้อยจ้ะพี่น้อง แปผักกาดน้อย ภาษาบ้านเฮาเอิ้นแปผักกาดน้อยเนาะ เฮาเอิ้นผักกาดน้อยพี่น้องเอ้ย เฮาแปแบบใส่เฟียงพี่น้อง เฮาบ่มีขี้งัว ขี้งัวมันราคาแพงพี่น้อง เฮาบ่มีเงินซื้อขี้งัว เงินเฮาแพง เราก็ใส่แนวใหม่ เฮาก็เอาเฟียงนี่ล่ะ เฟียงข้าวเฮาพี่น้อง เปื่อยๆ จักหน่อย เฟียงข้าวเฮา เฟียงแต่ปีกายพุ้นล่ะพี่น้อง เฟียงปีนี้บ่เอาใส่ดอก เม็ดข้าวมันสิเกิดต้นข้าวหลาย เอาเฟียงแต่ปีกายใส่ สิมาหดต้น มันต้นไม้พี่น้อง มื้อนี้มาหดผัก ทุกมื้อเวลานี้สิได้ไปหดต้นไม้ มื้อนี้มาหดผัก ใจเลยอยู่แต่นำต้นไม้ ต้นไม้เอาไว้มื้อรุ่นพี่น้อง มื้อนี้ขอปลูกผักซะก่อน พ่อบ้านลาวปลูกลาวก็บ่ชำนาญปานใด บ่ได้ผล เราต้องมาลงมือเอง เปียกๆ พี่น้อง หดให้เปียกๆ เลย เพิ่นสิได้ติดเลย บ่ต้องแทงน้ำในการแปผัก ผักกาดน้อยเฮาออกแปใส่อันละสองเบี้ย สองเบี้ยไปเลย นี่กำลังเกิดพี่น้อง กำลังเกิด อันนี้ก็แปมื้อวานนี่ ก็เหี่ยวแหน่ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็ชื้นขึ้น ยามมื้อเว็นเฮาก็ต้องใส่แนวปกเด้อพี่น้อง เฮาก็อาศัยแปยามมื้อแลงซี้ล่ะ เฮาอย่าไปแปยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้ามันแดดแฮง อยากปลูกมาแต่โดนแล้วจ้า แต่บ่ได้เฮ็ด เพราะว่าแหล่งน้ำเฮาบ่มี บัดนี้เฮามีแหล่งน้ำแล้ว เฮาก็เลยได้เฮ็ด เฮาก็เลยสิมีผักกินพี่น้อง ถึงบ่งามแต่มันก็ได้กินพี่น้อง อันนี้เก็บหลายรอบแล้วจ้ะ เก็บหลายรอบแล้ว มื้อนี้มาพรวนดินให้เพิ่น เก็บดอกไปแกงปลาพอหลายรอบแล้วพี่น้อง มันซื้อก็หมดหลายร้อยแล้ว พอเฮาบ่ปลูกเฮาก็ซื้อเนาะ ก็ซื้อกินคือเก่าพี่น้อง เฮาซื้อกินคือเก่า แถวพุ้นหดแล้วพี่น้อง หดแล้ว เฮาหดแต่หม่องเฮาบ่หด หม่องเฮาพรวน พาพี่น้องไปหดข้าวโพดบัดนี้ พาไปดูบักถั่วพี่น้อง บักถั่ว บักถั่วฝักยาวเฮาพี่น้อง อันนี้ก็หดแล้ว หดแล้วเฮาก็สิเก็บไปไว้ที่แกงป่า เพราะเฮายามมื้อเช้าบ่ได้ซื้อผักตลาด ผักตลาดมันก็เฮาบ่รู้ว่าเขาฉีดยาเนาะ เฮาบ่ฉีดเฮาก็บ่รู้เนาะ เฮาปลูกเอาเฮาก็ฮู้จักกว่า ป่าข้าวโพดพี่น้อง พาพี่น้องมาปลูก ต้องลากสายยางก่อนพี่น้องเฮา ลากสายยาง ทางพุ้นก็แม่นบักแตงโมพี่น้อง น้อยๆ บ่หลายดอก พาพี่น้องมาบักแตงโมกัน ให้น้ำเพิ่นไหลซะก่อนพี่น้อง นี่บักแตงโมเฮาพี่น้อง บักแตงโมเฮากำลังเป็นหมาก ปลูกเล่นๆ มีความสุขพี่น้อง สามีปลูก หมากแตงโมพี่น้อง หน่วยนี้หน่วยใหญ่ ผลงานสามีพี่น้อง ผลงานสามีเฮาก็มาซอยปลูกผักนี่ล่ะ เฮามาปลูกผักซอย นี่ก็ผักชีพี่น้อง ผักชีเฮาปลูกเป็นคลอง นั่นผักชี ผักกาดน้อยเฮาบ่เกิดบ่ดีปานใดหม่องนี้พี่น้อง เกิดบ่ดีปานใดบ่เป็นหยัง อันนี้ผักกาดหินพี่น้องงาม ลกออกไปแปะแล้ว บักแตงก็งาม แต่ตอนนี้เพิ่นก็หมดหมากแล้ว มันโดนแล้ว เฮ็ดเล่นๆ พี่น้อง เฮ็ดเล่นๆ เฮ็ดเล่นๆ เฮ็ดด้วยความสุข มันบ่งามเฮาก็ได้กินพี่น้อง เฮาได้กิน ได้กินได้แจกได้จ่ายหมดแล้วพี่น้อง ได้ขายกับพวกนั้น เช้าละ 20 30 พอได้ค่าขนมค่าผงชูรส หดน้ำให้พี่น้อง มันค่ำแล้ว เดี๋ยวก่อนสิหดน้ำสิพาพี่น้องเบิ่งผักคันจองเฮา ผักคันจองกับผักพายเฮาแหละพี่น้อง ปลูกแบบใส่ผ้าพี่น้อง บ่งามปานใดดอก แต่ก็พอได้เก็บกิน เพราะว่าเฮาบ่ได้หดน้ำหลายมื้อ เฮาปลูกแบบนี้น้ำเพิ่นสิบ่เบิดพี่น้อง เพิ่นบ่ตาย เพราะผักตัวนี้เพิ่นต้องการน้ำ เพิ่นมักน้ำอยู่ สำหรับนาที่เป็นน้ำขังนี่มักเลยจ้ะพี่น้อง มักเลยผักตัวนี้ เอาไปปลูกใส่เลยเด้อ